ครับมีการจัดกิจกรรมนะครับซาเล้งแรลลี่ บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ป้องกันความเสี่ยงและควบคุมโรคติดต่อในชุมชนครับ นางนฤชน ลันเสวะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านซางอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยนะครับว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านซางจัดกิจกรรมซาเล้งแรลลี่แบ็คขออภัยครับซาเล้งแรลลี่บิ๊กคลีนนิ่งเดย์เพื่อประชาสัมพันธ์การป้องกันความเสี่ยงและควบคุมโรคติดต่อในชุมชนโดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกผ่านภาคีเครือข่ายแบบบูรณาการกระบวนการป้องกันการควบคุมโรคติดต่ออย่างเข้มแข็งทันต่อเหตุการณ์ในพื้นที่3หมู่บ้านได้แก่บ้านห้วยน้ำรินบ้านซางและบ้านต้นขามตำบลขี้เหล็กซึ่งได้รับความรู้แล้วก็มีส่วนร่วมรวมไปถึงพึ่งพาตนเองในการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อได้อย่างยั่งยืนโดยมีนายวิรยุทธ์ปิ่นแก้วรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมครับ
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวประกอบด้วยการลงพื้นที่จัดการขยะ พัฒนาสิ่งแวดล้อม ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง แจกทรายอเบต จัดการสิ่งแวดล้อมปล่อยปลากินลูกน้ำยุงลาย พ่นเคมีในพื้นที่เสี่ยงสูง และที่รกร้าง อันจะส่งผลให้เกิดลูกน้ำยุงลายในชุมชน ที่เป็นสาเหตุไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ
นี่เลยครับซาเล้งแรลลี่นะครับ